สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่ในเกม War Thunder นะครับ แล้ววันนี้ผมจะเอารถถังเยอรมันนะครับ ไปเล่นแบบสบายๆกันดีกว่า โอเค ตอนนี้เราคือ Panzer IV 70 นะครับ เราจะไปลุยใน map หิมะนี้กันเถอะ map ชื่อว่าอะไร ฟินแลนด์นะครับ เราอยู่ที่ map ฟินแลนด์ อากาศเย็นยังเลยครับ ในเกมนะ ชีวิตจริงแม่งโคตรร้อนอะ โอเค เดี๋ยวผมน่าจะซุ่มอยู่แถวนี้แหละ ซุ่มบนเนินนี่ เพื่อทำการคุ้มกีจุดซันนะครับ เย้ย คุ้มกันจุดซีเย้ย ถูกแล้ว มองไม่เห็นอะไรเลย ผมว่า เราไปจากตรงนี้กันดีกว่า โอเค เราลงมาแถวๆหมู่บ้านนะครับ คอยส่องไว้ อย่ามีอะไรนะเตง
My spider sense is tingling.
มีเหลืองแล้ว Critical hit สวยงาม ฮิต บ้าเอ้ย นั่นปืนมันเห็นไหม ตรงนี้แหละโดน สวยงาม โอเคส่องไว้ ไม่มีใครนะ โอเค เราได้ Hellcat มาคันหนึ่งครับ ตรงนี้เหมือนจะเคลียร์ โอเคครับ เราจะค่อยๆเคลื่อนที่ไป เพื่อไปหาที่ซุ่มดีๆนะครับ ที่สามารถยิงกดเข้ามาในจุด C ได้ โอ้โนข้าศึกอยู่บนเขา แล้วเราล่ะ เย้หน้าสิวหน้าขวาน มึงยังจะเล่นอีก โอเค ทีมของเรายึดได้2จุดแล้วครับตอนนี้ แล้วผมก็ทำการ ซุ่มตรงนี้ คอยยิงตัดกำลังคนที่จะวิ่งเข้าไปจุด C นะครับ หวังว่าจะมากันเยอะนะ
6.5 hours later.
เรียบร้อยครับ เขาไม่เห็นเรา <laughs> ผมกำลังก้มลงไปเล่นมือถือ ย้ายตำแหน่ง มันเห็นแล้วว่าเราอยู่ตรงนั้น เราต้องย้ายตำแหน่งมา ให้ไกลกว่าเดิมครับ มีรถถังข้าศึกกำลังมา เห็นเราหรือยัง จ้าเอ๋อีกคันหนึ่งได้คันหนึ่งครับ สวยงามสบาย นะครับ เราเสียจุด B โอเค เราได้จุด B คืน มึงจะเสียได้ทำไม มึงเอาไงกันแน่เนี่ยฮะ ตอนนี้เราเก็บไป3คันแล้วนะครับ แต่เราก็ยังต้องซุ่มรอต่อไปนะครับทำเป็นหน้าที่ของ sniper ที่ดี คอยดูไว้ว่าจะมีคนมาจุด C หรือเปล่า เครื่องบินร่วงข้าศึกยึดจุด B คืนได้ครับตอนนี้สถานการณ์นะครับผมเป็นคนนักข่าวบอกสถานการณ์มากกว่าเนี่ยตอนนี้งั้นผมไปช่วยจุด B นะอยู่เป็นเด็กดีนะจุด C อย่าโดนยึดนะ อู้เราได้จุด A คืนแล้วสวยงาม มา จุด B อยู่บนเนินนี่ หัวใจกูจะวาย <laughs> ไม่เป็นไรครับเรายังมีอีกหลายคัน แต่ดูจากทรงแล้วเราน่าจะชนะแล้วครับเราคงไม่ต้องทำอะไรมากครับไปเดินเล่นกันเถอะ มาเพื่อน จับมือไว้เราไปด้วยกันโอ้เหมือนตรงนี้จะเคลียร์หมดแล้วเราน่าชนะจุด A โดนจุด A โดนไม่ได้ไม่ได้ โอ้โนวิ่งโอ้ขอบคุณครับเป็นแรงบูสต์ส่งให้รถถังผมวิ่งเร็วขึ้น <laughs> โอ้โน โดนยิงป้อมโดนยิงป้อมหลบก่อน โอ้เชี่ยโอเคเป็นแรงบูสต์อีก รถถังกูกิ้งไปกิ้งมาเพราะระเบิดเนี่ย ซ่อมแป๊บนะ ชิบหายแล้วเราเสียจุด A เอานี่ไป artillery อุ้ย artillery ลงด้านหลัง โอเค ป้อมซ่อมเสร็จแล้ว เชียเอา อ่ะ bye bye ปืน มันยิงควันหนีว่ะ มา โอ้โหลบในควันครับ Critical โอเค โหลดลูกโหลดลูกเร็ว เรียบร้อยได้หนึ่งคัน Sherman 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 no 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 Sherman Sherman เรียบร้อยได้คันหนึ่งสวยงามวู้ อู้ โดนยิงที่ปืนถอยก่อน มาซ่อมปืนซ่อมปืนเร็ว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  โอ้เชี่ยแม่ง โดนเครื่องบินทิ้งจรวดใส่ครับตะกี้นี้แต่ไม่ตาย ตะกี้ยิงจากไหนวะ โอเคมาเราจะได้จุด B คืนแล้วครับ ตอนนี้ก็เหลือผมที่กำลังจะเข้าตีจุด A ข้าศึกไปยังวะ แม่งวาเซลชิบหายคันที่ยิงผมตะกี้เนี้ยไปไหนแล้ววะ โอ้ยเฮียไอ้แหมสนุกจริงๆนะเล่นเครื่องบินนะฮะ ข้าศึกเลยนิดเดียวก็จะแพ้แล้วเราต้องทำการชนะมันให้ได้นะครับ ถึงแม้ที่นี่มันจะหนาวแต่ใจของเรานั้นรุ่มร้อนโอเคข้างหน้ามีรถถังศัตรูอยู่ เกียมตัว มันยิงกับเพื่อนเราอยู่ โอเคมันตายแล้วสวยงามทีนี้เดี๋ยวเราไปบุกจุด B ครับ ทิ้ง artillery ใส่จุด B ใครกำลังยึด เรียบร้อยข้าศึกร่วง สวยงามชนะครับยิงคิวสุดท้ายวู้ฮู้ เย้สงครามอันหนาวเหน็บ ก็ไม่เท่าใจฉัน